สบายดีสวัสดี วันนี้สิพาไปเบิ่งลีงพี่น้องปวงแล้วมื้อนี้นะเข็มปิ่นแล้วก็ไปผู้เดียว ทางกายังไกลเบิ่งเข็มเบิ่งพี่น้อง ไกลอยู่พี่น้อง ก็บ่ไกลนะพี่น้องฮอดพี่เลยฮอดนั่น ฮอดบ่เขาเจ้าขายหมากบัวได้เด้ ฮอดอันหยังฮอดซุยเอิ้นก็เอิ้นซุยพี่น้องแต่ว่าบ่อนนั้นบ่อนมีหมากบัวฮอดลืมถ่ายซะ ไปไปพ้อกันอยู่พุ่นเลยพี่น้อง พี่น้องน้ำ แคมน้ำ มีแต่ดอกบัวเด้พี่น้องเขาเจ้าขายนะ เห็น มันก็หลุดไปทางหลังบ่ จะลุกคือพี่น้อง นี่เด้หมากบัวพี่น้องขายบัว มัดเท่าใดน้อ เดี๋ยวสิมาซอยเด้อ เบรกรถบ่ทันพี่น้องเพราะสองมือเรามือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งอันนั้นมันเลยย้านล้มแล้วลุยไปเลยย้านรถก็ปานนั้น มาจังแว่ อันนี้ก็หมากบัวกันพี่น้อง ขายบัว ผู้บ่าวบ่ขายบัวนี่ ขายบัว มาซื้อซอยเด้อ พ่อพาเพิ่นรู้จักกันว่าซั่นซะ ก็ดีแล้วเว้าคือรู้จักกันให้พี่น้องไผกว่าเฮ็ดกันแล้วหน้าบูดไม่เอาหน้าไม่ชอบหน้าบูด พออนาตาลี มาซื้อปิ้งไก่อะไร คนเฮาเห็นเห็นกันพัดบ่ คนบ่จักกันนะพี่น้องเขาก็บ่อยากยิ้มบ่อยากหัวนะ ธรรมดาก็ต้องยิ้มแล้วเป็นแม่ค้า อ้าพี่น้องวิวงามๆ ฮอดแล้วพี่น้อง ดงลีง ประตูทางเข้าเพิ่น ไปแล้วพี่น้องกำลังคิดถ่ายขึ้นมานั่งถ่ายอยู่รถพี่น้อง มันมีเสียงเพลงลืม โอ้ มันจ้องกระเป๋านะตะนาตาลีพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อ มันจ้องเสื้อนาตาลี เฮ้ยเอาเอาเอา เอา เอากว้างๆเนาะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยย่าน่ะจะเฮ็ดจะดึง จะดึงอย่าดึง เก็บกินบัดนี้ เพิ่นว่าอันให้มันเก็บมันสิได้ถ่ายง่ายนะพี่น้องเพิ่นบอกนะเจ้าของเพิ่น พามาเบิ่งลีงพี่น้องมื้อนี้ อืม ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว คือคือมาหน่อยแท้ เฮาก็ย้านมันขบกันพี่น้อง ขนาดเขาเอารถอันอันขนมมาให้มันคนในรถ โอ้ ฮ้ายกันนี่ก็ถูกพี่น้อง เอ้า รถสิเหยียบลีงแล้วบัดนี้เอ้า อุ้มลูกขึ้นรถพุ่นน่ะพี่น้องพู้น อืมมันกินขนม มันยังกินขนมอยู่พี่น้องเพิ่นยังหว่านขนมให้มันอยู่ เฮาก็สินั่งลงก่อนมันสิบ่ครบบ่พี่น้องอ๊ะ เพิ่นยังบ่ได้เอิ้นมาเนาะพี่น้อง ลีงผู้หญิงบ่พี่น้องมีนมนะ เก็บกิน อ้านั่นเพิ่นยังขึ้นรถเฉยอยู่ผู้บ่ได้ลงนะพี่น้องพู้น ยังอยากอยู่ อุ้มลูกขึ้นรถ ผู้อยู่รถนาตาลีก็นั่งเต็มใช่เนาะ <laughs> ผู้รถในรถนะ นั่นน่ะนั่งเต็มอยู่ ฮะ เอาลงไป ที่เก็บกินแล้วบัดนี้ ว่าเพิ่นเปิดเพลง อ้า คบกันพี่น้อง คบกัน คบกันจนขี้แตก อืม เพิ่นเก็บกินข้าวนาตาลีเอามาโหยให้เพิ่นพี่น้อง มาคือมาหน่อยแท้บ่ คือมาหน่อยแท้ ไปแล้วมันได้ขนมแล้วไปเนาะ อืม เพิ่นตกใจยังไงน่ะ ตื่นยัง จักเพิ่นตื่นยังพี่น้อง อืม มามามากินมา อุ้มลูกผูกมานะพี่น้อง ตะกะบาผู้เอาปากนะดูดกินบนเฮาโหยนะพี่น้อง ลูกไผบ่ลงย่างได้ อันนี้ที่แม่นใหญ่และเก็บกินเองนี่นะ เก็บกินเองเนี่ยพี่น้อง เพราะว่านาตาลีเอาเขามาโหยอัน ให้เพิ่นเก็บกิน พวกจะหลุดไปไปเยื่องแว่นอะไรพวก อ้าเพิ่นเอาไปเยื่องแว่นนี่หลุดพี่น้อง หายกันอึกกระทึกอยู่ ไปบอกให้เราปิดเพลงเจ้าละที่อันเจ้าของเรา แต่คือบ่ฮ้องมาอีกแน่ <laughs> ได้ขนมละไปเนาะ อืมได้ขนมเลยเด้ ได้ขนมแล้วไม่มาแล้ว อืมปลูกเต็มกกไม้พุ่นพี่น้อง เออออกนอกเลย ไปตา ไปตาแพงพี่น้องน้อยๆนี่นะ บ่เห็นนะบ่นาตาลีบ้านเขามันมันบ่เห็น ฮาดเก่ายังพู้เก็บกินคักๆ เอ้าโอ้เพิ่นนี่ให้เด็กน้อย ให้เด็กน้อยยันยันชุมนี้มากินนำพี่น้อง เบิ่งนาตาลีเขายังอย่ามาโหยอีกก่อนเบิ่ง อื้อพี่พี่พี่ นี่ตัวใหญ่ให้มันเนาะ
ตัวใหญ่มัน แหม
คบกันก็ถือ มีแต่ลีง มีแต่ลีงแม่บ่
ตัวแม่ตัวผู้
อืม ปุ๊บแล้วพูน จักตื่นยัง เอ้า เออจะคบไปได้
บ่มันจับมือไว้
บ่ อืม
บ่ครบ ทำบ่จับ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
เห็นก็อันอาหารลายมือจับมือไว้เป็นหมดอาหาร
โอ้ จะเบิดอาหารพอแล้วเนาะ
แม่น
คนละยามมันจับมือไปใส่ปากมัน
บ่บ่จับ มันจับไว้ยาหาทกคืน
อย่าเอาอย่าเอาไปปะ
เออมันเห็นลายมันดึงมือไว้มันทิ้งแล้วบัด
อืม โอ้พี่น้อง นั่งไปนั่งอยู่อยู่รถพู
มันเด้
อันนี้
แต่มัน
โอ้แม่ม่าน คือบ่เก็บกินนะพู ผู้อยู่พูนหลายๆเพิ่นบ่กินนี่พูนน่ะ
ตั้งเก็บไว้
อืม เป็นตาแพงเนาะ ผู้อยู่ผู้ไปนั่งอยู่ลักหัวยังบ่มาอยู่ เบิ่งออกดูสิเอาข้าวให้กินออกดู ออก <laughs> เออเห็นกระทุนละย่านบ่ เก็บกินพี่น้อง แต่ที่ต้นน้อยๆนั่งมันเก็บกิน
กุ๊ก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 ห้องออกมา
อืม
ไปกินขนมลายบ่
แม่นขนมไข่พวงหนึ่งเนาะ ถือไปเลย เก็บกินเถ่าเก็บกิน อะไรมันมีท้องใหญ่บ่ตอนนั้นน่ะ น่ะ
เออสุรามีแต่ท้องมาเลยตรง นี่นี่ก็แม่น
เออท้องเบิด โอ้
โตเกิดน้ำอะไรก็มี คนยังบ่ทันเกิดก็มีแต่ท้องสุรามีแต่ท้องนะ
เพิ่นผู้นั้นน่ะให้เด็กน้อยผู้นั้นน่ะเนาะอันนั้นลีงเถิกบ่นั่นน่ะ
กินเถอะ
เออให้เด็กน้อย
ลิงน้อยนี่ส่วนหลายมีแต่ลิงเถิก
บ่
เถิก
อืม อันใหญ่ๆกว่ากว่าหมู่ก็มีบ่
มีตัวเดียวตัวใหญ่โต คนแดงๆแม่นจ่าฟูงมันตัวเดียวนั่นแหละ
ตัวผู้น่ะเนาะ
เพราะนั้นมันใหญ่แล้วมันไปเองเลย
ไปไป
มันใหญ่นี่แล้วมันหนีโลก
ไปทางอื่นบ่
ไปทักอยู่ทางอื่น
ไปเองเลยเนาะ
มันมีตัวแทนมันแหละมันก็ไปโลก
อืม
เพราะในแต่ละกลุ่มมันต้องมีจ่าฝูงมาตัวหนึ่ง
มีผู้มีคือคนแหละเนาะ
แม่น แล้วก็ผมมีลายโต้ได้มีตัวเดียวแหละ
ผมขึ้น อืม
แต่ที่ว่าแล้วมันคุ้มอยู่หันอยู่กลุ่มนั้น ถ้ามีตัวมาแทนมันก็หนีไปนี่มันใหญ่
อืมไปอยู่บนอื่นเนาะ
ไปอยู่บ่อนอื่นไปเลยเลยเลย ไปเลยก็บ่ได้มาเลย
เออเฉพาะเขาเอาเขาเห็นลีงเห็นลีงแต่ละหม่องแต่ละบ่อนน่ะเนาะ เห็น
แต่เขาว่าไปใกล้ๆนี่เห็นเลยเห็นตัวใหญ่โลดตัวน้อยบ่เห็น
อืม คนลูกพี่น้องมานั่งเก็บอยู่ จับก็ได้บ่ลูกน้อยมันนะ
จับบ่ได้เลยมันห่วงกันเอาแล้วหมักทุนออกไปเลย
<laughs> มันเอามากระทุนไปแล้วพูเพิ่นน่ะฟู
พระยังบ่ได้ได้แถวนี้
เออ
ไปแห่น
เอาไปเห็นเลยติ อ้าวฮ้ายกันละพู้น นึกว่าสิบ่ฮ้ายกัน
ให้กันนั่นแหละ ญาติกินแล้วก็ให้
ผู้อันผู้นั้นน่ะเอาผู้เดียวผู้นั้นน่ะผู้
ก็กินผู้เดียวมันนั่นแหละ
อืม
ตัวอื่นก็บ่ได้กินเลย
กินผู้เดียว พวกชุบน้อยนี่บ่ได้กินตาดีตน อืม ถ้าสงสารบ่ได้กิน พู้ ฮ้ายกันอีกเลย อืมพวกพี่น้องเพิ่นก้มกินนะพู้
เริ่มไปทางนอก
มันอยู่ในป่าเนาะ
มันเริ่มออกเลย
พู้เริ่มออกข้างนอกเลย ไปปะแล้วพี่น้อง ไปหากินทางอื่น อืม บ่ทันเพิ่น เอาล่ะครับพี่น้องขอบคุณคุณหลายๆเด้อสุขุสุขคนมื้อนี้พามาเบิ่งลีงพี่น้องฮอดหม้องฮอดบ่อนที่เราอยากมา ไปแล้วสบายดี สวัสดีค่ะ พู้ เก็บกินอีกก็ถึกอยู่ เป็นตาแซ่บเด้อ้าวอ้าวฮ้ายกันอีกแล้วพู้
หวานบ่เป็นแป้นหวานเขา
บ่
โอ้คือบอนป้ายบ่ยัง
โอ้
หวานมันแถวว่าหญ้าเผื่อมันสิเขี่ยหาอีกเนาะ
มันบ่เห็นเนาะ แม่นความ อืม มาเบิ่งลีงกินข้าว เก็บกินแล้วยัดเข้าพุงแก้มไว้พี่น้อง อันนั้นมีลูกนำลูกนอนในท้อง อ้าวปบหยังบัดนี้ ตื่น <laughs> ตื่นหยังบัดนี้ ลีงน่ะหลายหากเพิ่นบ่ออกมาพี่น้องเพิ่นอยู่ป่าพู้น อืม ได้จากจับ ได้จากบายเบิ่งหั้นนะ อ้าว ตื่นยังบัดนี้นะ ตื่นละเวงพี่น้องว่า ว่า ว่าลีงใหญ่สิมากัดหั้นนะ ว่าตัวใหญ่สิมากัด เพราะระแวงเด้ ระแวงย้านตัวใหญ่มากัด อืม เอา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  อันนี้แม่น สิแม่นห้าหกปีพี่น้องส่ำนี้เนาะ ตาที่ตูนน้อยๆ อ้าว คบกันก็ถือไปแล้วพี่น้อง ไปเลย ไปเลย จะไปทางไหนปบเลยพู ตื่นกันเอง <laughs> บ่ คบกัน